สวัสดีครับวันนี้ผมบูมจักรเพชรวันนี้นำเหรียญจักรเพชรหรือว่าพระพรหมธาดาเนี่ยซึ่งเป็นเหรียญครูบาอาจารย์ที่มีการเคารพบูชาและได้สร้างเหรียญเอาไว้ในปี 2508 จนถึงปัจจุบันนี้มีการสืบทอดประเพณีกันต่อมาซึ่งเหรียญเนื้อฝาบาทเนี่ยจัดสร้างจำนวนน้อยกว่าเหรียญเนื้ออัลปาก้าเหรียญรุ่นนี้มียันนโมพุทธายะอยู่บนเหรียญนะครับฝั่งตรงนี้จะเป็นยันภูซึ่งเป็นอักษรพรหมินทร์นะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีอักษรพรหมินทร์อยู่ทั่วทั้งองค์นะครับแล้วก็มียันตัวนี้คือมะมะจิตตังนะครับแล้วก็มีอิสวาสุซึ่งเป็นคาถาหัวใจพระรัตนตรัยลักษณะของตัวยันเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของยันกงจักรที่มีกงจักรและมียันตัวเป็นหมุดถ้าในองค์ที่สวยงามๆเนี่ยก็จะมีความคมชัดของหมุดที่คมแล้วก็มีรัศมีที่เป็นรัศมีทิวบางๆทั่วทั้งวงนะต้องทั่วทั้งวงเท่านั้นนะครับในสภาพที่สวยแล้วก็ในเหรียญเนื้อฝาบาทเนี่ยจะมีลักษณะการปิ้นข้างโดยมาก80%จะเจอในลักษณะแบบดังภาพแบบนี้ใครมีสวยๆนะครับยินดีรับเช่าใครมีเนื้ออัลปาก้าสวยๆเช่าหลักแสนต้นๆนะครับและถ้าใครมีสภาพที่อ่อนลงมาก็ยินดีรับเช่าตามสภาพของรุ่นนี้การเช่าบูชาของเหรียญจักรเพชรจงโปรดระมัดระวังของปลอมลอกเลียนแบบ